หยุดเป็นเสือรอเป็นเหยื่อให้เธอขย้ำดีกว่า นะครับ
กิ๊กกูเจอกันนี้นะครับผม
จากประสบการณ์ของเราสองคนพบว่าไฟสิบดวงสุดท้ายนี่เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงไหมแม่เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงนะ
ไม่ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยค่ะ
ผมอยากจะให้สาวๆนะครับฟังสิ่งที่เขาจะพูดใน วี ที อาร์ นี้ให้ครบถ้วนก่อนอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณแล้วกัน
เออดี
ไปดูครับ
เชิญค่ะ
สิ่งที่สาวๆควรรู้นะครับในตัวผมอยากให้รู้ คือผมเป็นคนบ้างาน ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นบริษัทเกี่ยวกับ Organizer ครูสอนดนตรีวิทยากรทางด้านดนตรีพิธีกรนักดนตรีนักออกแบบระบบแผงโซลาร์เซลล์ท้ายที่สุดก็คือเป็นนักร้องนำวงโมทีฟครับเยอะครับเยอะเยอะจริงๆ บ้าขนาดตอนนี้เกือบจะยี่สิบปีแล้วครับยังไม่ได้หยุดเที่ยวจะมีหยุดพักก็คือได้แค่ช่วงที่ไปออกงานต่างจังหวัดแล้วเหมือนกับได้พักผ่อนก็คือมีเวลาแค่นั้นยิ่งเทศกาลของผู้คนมันคือวันทำงานของเราจนบางครั้งก็น็อกบนเวทีเป็นลมคามิกเซอร์เลย สาเหตุที่ผมทำงานหนักขนาดนี้อย่างแรกผมเป็นผู้ชายที่ตอนนี้อายุอานามก็เกือบเกือบจะเลขสี่ละอยากจะเกษียณตัวเองน่าจะไม่เกินสี่สิบห้าแล้วก็เราจะหยุดเพื่อใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็กับคนที่เรารัก ผมบ้างานครับบ้างานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้าได้มีคนคนหนึ่งซึ่งเข้ามาในชีวิตก็จะต้องจัดสรรแล้วก็แบ่งเวลาของผมจะครอบครัวมาอันดับหนึ่งอันดับสองของผมก็คือเรื่องงานไม่มีงานไม่มีเงินผมอยากมีเวลาให้กับข้อที่สามก็คือคนที่รักฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟนะครับถึงผมจะเป็นคนบ้างานก็จริงแต่จะไม่มีวันทิ้งคุณแน่นอนครับอย่าเพิ่งปิดไฟนะฮะ
โอ้โหดีนะที่บอกว่าอย่าเพิ่งปิดไฟจนกว่าให้สัญญาณเพราะถ้าเจอปิดแน่
ไม่งั้นปิดหมด
เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เขาต้องการเวลาอย่างเงี้ย
คือทำไมไม่ถามต่อผมล่ะว่า
อืม
แล้วเวลาผมไปทำงานคุณก็ไปกับผมดิ
อ๋อคือใช้เวลาตอนนั้นไปอ๋อ
งานทุกอย่างของคุณนี่แฟนไปด้วยได้ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับคือผมไม่ต้องบอ
ฮะ
อ๋อ
กว่าแต่ว่าถ้างานไหนที่ไปไม่ได้เราก็จะบอกว่าไปไม่ได้
อ่ะอย่างตอนเป็น organizer คุมอยู่ที่มิกเซอร์อยู่ที่บอร์ด
ครับ
เออ
แฟนก็ขี่อยู่บนหลังดิ
ครับผมไปไป
เออขี่หลังมาดิยื่นมือ
ไปกัน
อ่ะ
มาอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยเลื่อนแน่
ครับ
แหม
<laughs> อ่ะตอนไปออกแบบแผงโซลาร์เซลล์แฟนก็ปีนหลังคาขึ้นไปนั่งเล่นดิ
ครับ
อ๋อไปช่วยบอกพี่ตรงแล้วตรงแล้วโอเคเอาเลย
เออ
อันนี้ถ้า
ซ้ายพี่ซ้ายเบี้ยวซ้ายเออไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ้าแผงโซลาร์เซลล์นี้จะเป็น
นี่คือไปพักผ่อน
<laughs> พักผ่อนไง
ก็จะเป็นการออกแบบที่บ้านครับ
จับประเด็นเรื่องนี้กันเรากำลังอยู่กับผู้ชายอายุสามสิบกลางๆที่กำลังมีงานมีการมั่นคงเลย
เออ สร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ตั้งเป้าเกษียณในอีกไม่เกินสิบปี
อืมอืม
แล้วก็จริงจังกับทุกเรื่องเลยเพราะเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องงานการนะ ตลกอารมณ์ดีมีมุมมุ้งมิ้งรักแฟนนวลเนียกันเรียกว่าออกหน้าออกตาเฮ้ย
พาไปได้ทุกที่เวลาทำงาน
นี่ไม่ใช่คนที่คุณกำลังตามหาอยู่แล้วครับ
เอาสิอ่ะ
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ มาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าสบายละเสร็จเท่าไหร่
ดับไปยี่สิบสองคนเหลือแปดคนครับ
แปดคน
เอาละ
ก็มีคนชอบคุณในแบบที่คุณเป็นแบบนี้แหละ
เรามาดูคนที่เพิ่งดับไฟไปนะครับพลอยชุดเธอเหมือนงูเหลือมที่เพิ่งกินหมาเข้าไปนะฮะ
นั่นเลยออกจะเซ็กซี่
เออแต่คุณดับไฟความเซ็กซี่คุณก็มืดมัวตามไฟที่คุณดับไปทำไมละพลอย
คือหนูชอบเขานะนิสัยตรงที่แบบอ้อนแฟนไม่ต้องหนูไม่ต้องทำอะไรตื่นมาก็มีกับข้าวกิน
อ๋อ
ดูเป็นเจ้าหญิง
ครับผม
แต่เขาทำงานหนักเกินไป เยอะเกินไปหนูว่าเขาไม่มีเวลามาทำตรงนั้นให้หรอก
รู้สึกหนุ่มโสดคนต่อไปจะไม่มีอันจะกินเนี่ยหรอ เดี๋ยวจะออกมาละ
เอาไปเลย
ตอนนี้เก็บขวดขายหน้าสตูอยู่เดี๋ยวออกมาละ
ยังไงสิ
อาเชิญครับ
สมมติสมมุติว่าผมรักคุณจริงๆ
อืม
คุณจะใช้เวลารอคนทำงานคนคนหนึ่งไม่ได้หรอครับ
เออเขารอเขาสร้างเนื้อสร้างตัวทุ่มเทกับงานซะหน่อยไม่ได้เหรอ
นานมากเลยนะสี่สิบกว่าตอนนั้นหนูน่าจะแบบ
ซึ่งก็ไม่รู้ จะรอได้นานแค่ไหน
คือณคือณตอนนี้มันมีแล้วครับแต่แค่บริษัทยังไม่นิ่งแค่นั้นเองครับ
อ๋อเขาก็ดับไฟไปแล้วจะสนอะไรเรา เขาดับไฟไปแล้ว
ดับไฟแล้วคือดับ
เออ
ไม่สามารถงัดไฟเปิดมาได้ช่างช่าง
ดูที่ไฟเปิดสิ
เออ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวมัน ตีปากเลยนะ เออ
เออดับคือดับ
แอร์คุณยังเปิดไฟ
ค่ะ
ครับผม
ชอบค่ะ คือแบบพอมาตอนแรกก็แบบเออเขาดูแบบมีอะไร
คุณเก๊กเสียงสวยทำไมฮะ
ไม่ได้เก๊กเสียงสวย
ไม่ได้เลยนี่พูดปกติเลย
พูดปกตินะคะ
ครับผม
หนูชอบเขามาก
<laughs>
เอองั้นเก๊กเสียงเถอะพี่ขอร้อง
เออ
ไม่ก็คือแบบว่าเขาเขาเขาดูแบบเป็นชอบชอบผู้ชายตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบผู้ชายแบบโรแมนติก ต้องขอบคุณแฟนเก่ามากๆอะค่ะ
ที่
ที่กำลังจะได้เจอแฟนใหม่เร็วๆนี้
เน่
เอาเอา
นี่เอาสิอ่ะ
ตึม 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 แล้วลำตามฉันมา ตึม แล้วไปติดเล็บแล้วลำตามฉันแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจะมาแล้วแล้ว
มีต้องใส่
เอ้ยออกมาทำไมไม่ออกมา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 
ไปรำด้วย
ไม่ต้องลำคุณเปิดไฟไว้
ใช่ค่ะ
คน
ชอบผู้ชายลุคแบดแบดแล้วก็ดูมีความโรแมนติก
ฮะ
ปกติทำงาน หนักใช่ไหมคะ
ครับทำงานหนักครับ
ให้เอนจอยช่วยไหมคะ
ช่วย
ช่วยนั่น
ลักษณะเหมือนจะ เหมือนเฮ้ยคุณเดี๋ยวนะเหมือน
ช่วยอะไรวะ ช่วยอะไรวะ
เหมือนเรียกลูกค้าเข้าสปา งานหนักใช่ไหมคะ
ใช่
งาน
แล้วแต่งตัวนะเหมือนรับแขกเหมือนรับแขกสปาพี่คะนวดน้ำมันสักชั่วโมงไหมคะ
เออ เออ
ไป
งานหนักใช่ไหมคะ
คลายเส้นสวีดิชซะหน่อย
<laughs> แหม่ม
แหม่มค่ะ
แหม่มค่ะ
ครับผม <laughs> แค่นี้ก็ได้เหรอ คุณผู้ชมทางบ้านบอกไอ้หนวดแค่นี้ก็ได้เหรอคุณเปิดไฟไว้
แบบนี้ก็ได้ ค่ะชอบทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นเขาอะค่ะ
อืม
อยู่ตรงนั้นเมื่อยขาไหมคะลองเลือกเขาไปอยู่ข้างๆนะคะเดี๋ยวเขาพาไปเมื่อยเอว
No.
อ้ว อ้ว เฮ้ย แรงจริงๆหนุ่มโสดบอกว่า
แรง
แรง
แรงอะแรงอะ
หนุ่มโสดย้ำว่า
แรงนี่
แรงเอาละหนุ่มโสด
ครับ
แปดคนเปิดไฟเราบอกเลยว่าคุณนี่คือคนที่ใช่ก่อนอื่นคุณต้องดับไฟหกคนนะครับ เพื่อเหลือสองคนสุดท้าย ยิ้มหน่อยสิครับ ยิ้มหวาน อารมณ์ดี ล่าเริง
มันมันจะออกไหม
เออ
มันจะออกมาเองครับ
เอาแล้วแต่สะดวกนะครับไปดับไฟหกคนครับ
ครับ
จากโพเดียมหน้าครับหนูจี๊ด
ครับ
เป็นนักศึกษาปริญญาโท
อืม
นะครับ จากโพเดียมหลังครับแหม่มแหม่มเนี่ยเป็นพนักงานขายอยู่ในคลินิกศัลยกรรม
อ๋อ
ขายนมขายดั้งครับผม
อืม
อ่ะเดินเข้าไปแหม่มนมคู่ดั้งอันนี้ คุณเลือกไม่ได้หรอกครับ
อืม
แต่คำถามที่คุณเตรียมมามันจะช่วยคุณได้เอามาดูสิครับคุณเตรียมอะไรมา
อ่าอย่างที่ อ่า ได้เห็น วี ที อาร์ แล้วนะครับผมเป็นคนทำงานหนักแล้วก็เอ่อ feeling ตอนกลับบ้านก็จะเหนื่อยมาก
อืม
แล้วผมมีแรงแค่ล้มแค่ขอบเตียง
โอ้โหตายตายตาย
ย้ำว่าแค่ขอบเตียงแล้วไปต่อบนเตียงไม่ถึงละทีนี้อยากจะถามคุณหนูจี๊ดกับคุณแหม่มครับว่าจะทำยังไงกับผมครับ
ผู้ชายของเราแฟนของเราเหนื่อยมาเรียกว่าขึ้นเตียงยังไม่ไหวเลยแปะอยู่ข้างขอบเตียง
จะปฏิบัติยังไงครับ
หลับแงกเลยเออจะทำยังไงจะดูแลเขายังไง
ดูแลผมยังไงครับ
โอ้โอ้โอ้
หนูจี๊ดคุณจะได้ตอบก่อนครับคุณจะดูแลผู้ชายทำงานหนักซะจนขึ้นเตียงไม่ไหวสลบเหมือดกันอยู่ข้างเตียงอย่างไรไงไงครับ
จีจะปลุก คือจะพยายามทำไงก็ได้ให้ณตอนนั้นให้เขาไปอาบน้ำให้ได้ค่ะ เพราะจีเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราไม่ว่าจะเหนื่อยมาแค่ไหนอะค่ะ ถ้ากลับมาแล้วนอนเลยอะยังไงมันก็หลับไม่สนิทยังไงมันก็ไม่สบาย คือแค่เวลาแบบห้านาทีก็ได้อะให้มันแบบอาบน้ำให้มันโล่งๆตัวค่ะ แล้วค่อยนอนดีกว่า คือยอมนอนดึกแค่ห้านาทีอะค่ะ
แสดงว่าคุณอยากจะให้เขาได้อาบน้ำก่อนนั่นคือวิธีของหนูจี๊ดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เธอจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้คุณได้อาบน้ำสักชุดหนึ่ง จะได้นอนสบาย
อืม
ค่ะ
นะครับแห่ม่มแล้วครับ
แหม่มค่ะ
ได้คุณผู้ชมได้ได้ได้แห่ม่มได้ได้
แหม่มค่ะ
เล่นอีกทีนะมึง
ครับแม่ม ฮะ
จะเอาผ้าเย็นๆมาเช็ดตัวให้ค่ะ แล้วก็เอาเอาที่นอนลงมานอนข้างล่างด้วยกันเลยค่ะ
ฮะ อ๋อขึ้นเตียงไม่ไหวอ่ะลงผ้าเย็นก่อนเช็ดเหงื่อเช็ดใครเลยก่อน
ค่ะ
แล้วเอาที่นอนลงเลย
ลงเลย
อ่าตักข้างล่างก็ได้ค่ะพี่
ถึงเวลาแล้วครับดับไฟหนึ่งคนพาหนึ่งคนมาเจอเรา
ครับ
ไปเลย
เชิญค่ะ เฮ้ยหนูจี๊ด
จีพูดอะไรอย่างได้ปะ
ยังไง
จีได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้ว
ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แรง แรงจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าเพิ่งไป
อ่ะ
ให้คุณผู้ชมทางบ้านด่าแกก่อน แหมจี๊ดได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แหวนน่ะ
เออใช่
เออแหวนน่ะแหวนน่ะ
เออ
แหวนน่ะ
แหวนแหวนปืนพอปะเนี่ย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
แหวนแหวนแหวน
ของเราเก็บไปก่อนเออ
เออ
ใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ดูฮะ
อาจจะอาจจะใหญ่ไปบ้างเล็กไปบ้างแต่เดี๋ยว วงต่อไปจะให้พอดีที่สุดเลยครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวจะภาพที่เห็นในจอทางบ้านจะตัดภาพสโลว์แล้วจะเป็นเพลงซึ้งๆนะคุณใส่เลยนะฮะมาใส่เลย ไปไปตึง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 อะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพลงซึ้ง
ไม่ใช่เหรอ อ้าวเสื้อแมนเสื้อแมนเสื้อแมนอะไรดู
เออ
อนุญาตนะคะ
ซะก่อน
สั่น
อ่ะหลวมไปนิดนึงหลวมไปหน่อยหลวมไปหน่อย
โอ้โหเอาละ
ลงไม่หน่อยหนกครับ
เออโอเค
แต่ตอนนี้ผมว่ามีอย่างอื่นน่าใส่กว่าแหวนนะฮะ
โอ้ย
เอามือมือมือ
ใส่ใจ
มือมือ
ใส่ใจซึ่งกันและกันเออ
นั่นแหละครับไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร โอเคเพียงเราเข้าใจกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมีดอกไม้ด้วย
แน่นอนหน้าไม่ให้เนาะ
<laughs>
ให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้าง
ค่ะ
เอาละค่ะ เพื่อให้ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันเร็วขึ้น ตรงประเด็นมากขึ้น เราเลยจัดคำถามสุดแซ่บชุดใหญ่มาให้ทั้งคู่ผลัดกันถาม ไปดูกันเลยค่ะว่าผลสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร
เวลาเลิกกันทวงของที่เคยให้คืนไหม
ไม่ค่ะ
อะไรอย่างพี่ให้สมมติตัวพี่ให้เอง
ค่ะ
ก็ไม่ทวง
ไม่ใช่ค่ะหนูไม่ทวงอยู่แล้ว
ที่ทำไมถึงไม่ทวง
วันที่ให้อะค่ะณวันนั้นที่เราให้นะเราให้ไปแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ความรู้สึกมันก็คือความรู้สึกของวันนั้นไม่เกี่ยวกับวันนี้ค่ะ
ครับ แปลกันไปเออเหมือนกันเป๊ะ คือกันอ้าวโอเคคำถามที่สองฮะ
<laughs>
ถ้าคุณรู้ว่าแฟนมีคนอื่นคุณจะจัดการอย่างไร <laughs> นั่นไงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมันเคยเป็นจับได้เลยอะจับได้แบบ
อืม
คาหนังคาเขาเลยก็ได้แค่ ถอยห่างออกมาผมจะเป็นคนไม่อาฆาต ทั้งๆที่รู้ว่าโดนกระทำนะ ก็อาจจะแค่ลูบหัวแล้วก็ ก็บอกว่าอย่าไปทำกับคนอื่นอย่างนี้อีกนะแค่นั้นเองครับ
อืมถ้าเป็นจีใช่ไหมคะสมมติถ้าจีรู้ว่าพี่มีคนอื่นอะไรเงี้ย
อือฮึตบ
จี จีก็จะจะทำก็คือจะบอกให้พี่รู้ว่าเออจีรู้แล้วนะแล้วจีก็ออกมาเลย
อือฮึ
ออกมาเลยไม่ลาด้วย
โอเคคุณเคยมีเซ็กส์ติดตามได้ในรายการสิบแปดบวก คุณเคยมีเซ็กส์มากที่สุดกี่ครั้งต่อคืนไม่
อือหือถามกันขนาดนี้หยุดไว้ก่อนดีกว่านะคะ ขืนปล่อยให้ตอบต่อไปเนี่ยเกรงว่าจะออกอากาศไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะฟังคำตอบแบบติดเรทของทั้งคู่ เข้าไปติดตามกันต่อได้เลยค่ะ ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทคมีเอาท์ไทยแลนด์
เออ
ต้อนรับสาวโสดคนใหม่ดีกว่า
ขอต้อนรับเปียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
เออ นี่ก็เป็นตัวของตัวเอง
อันนี้
ปิดถึงคอเลย
แนวมิดชิดนี่ไม่ใช่เสื้อคอเต่านี่เป็นคอตะภาพเลยย่นมาเลยทีเดียวเอาละเพราะฉะนั้นวันนี้หนุ่มโสดมากมายหลายหลาง บอกเลยว่าเมื่อกี้เป็นอย่างไรนำเสนอคู่ตรงข้ามเลยละกันหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
และจะไม่มีใครมา